ช่วงเจาะลึกท่องเที่ยวชุมชน และสาระเรื่องราวข่าวสาร กิจกรรมเด่นที่น่าสนใจของสงขลา สนับสนุนรายการโดยจังหวัดสงขลา
ครับกลับมาช่วงที่สองของรายการท่านผู้ฟังครับ เจาะลึกท่องเที่ยวชุมชน จังหวัดสงขลา สนับสนุนโดย จังหวัดสงขลา สนับสนุนโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับ ท่านผู้ว่าเจษฎาจิตรัตน์นะครับ ท่านผู้ว่ารณรงค์นะครับ เรื่อง การดูแล รักษาดินนะครับการบำรุงดิน นะครับ เป็นห่วงการขับเคลื่อนไปสู่ วันดินโลกนะครับเพื่อ รำลึกถึงนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามีของรางวัลเป็นแก้วน้ำนะครับแก้วน้ำเซรามิก จารึก ชื่อผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ถ้าใครแนะนำนะครับใครแนะนำ พื้นที่ใด ดินดี มีคุณภาพ ปลูกพืชปลูกผลไม้ แล้วมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับตัวอย่างเช่น สวาเกาะยออย่างนี้ครับ ทุเรียนเขาพระ ทุเรียน เขาน้ำค้าง ทุเรียน ต้นน้ำบาโหย แบบนี้เนี่ยนะครับเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นมาจาก ผืนดินที่ดีแล้วก็มีคุณภาพถ้าใครเสนอ ใครส่งรายละเอียดเข้ามานะครับผมมีของรางวัล จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาส่งไปให้นะครับเป็นแก้วน้ำ เซรามิกนะครับใบใหญ่เลย ส่งมาที่ไลน์ผมนะครับข้อมูล 098 678 4774 นะครับ 098 678 4774 วันที่30มิถุนายน ไปจนถึง 1-2 กรกฎาคมนะครับที่จะถึงนี้เนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา โดยกองส่งเสริมการเกษตร ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เขาจะจัดงานเกษตรแฟร์นะครับ เกษตรแฟร์ อบจ.สงขลาครั้งที่2นะครับ จะเป็นการรวบรวม ของดี ทางการเกษตร จากทั่วจังหวัดสงขลามาจัด โชว์ ในงานนะครับบริเวณสวน สาธารณะเมืองสงขลานะครับด้านหลังสนามตินสูลานนท์ ริมถนน ชลาทัศน์ ใกล้ๆหาดสมิลานะครับ ไปคุยกับ ผู้เชี่ยวชาญทัศทาวินสรุโนนะครับในฐานะ ที่ปรึกษานะครับคนที่ช่วยผลักดันงานนี้นะครับช่วยทำงานนี้ให้กับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาให้กับกองส่งเสริมการเกษตรของอบจ.สงขลานะครับท่านผู้เชี่ยวชาญทัศทาวินสรุโนสวัสดีครับผู้เชี่ยวชาญครับ
สวัสดีครับคุณวิชาญครับผม
ครับผู้เชี่ยวชาญ เล่าให้ท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนได้ฟังหน่อยครับว่างานเกษตรแฟร์ของอบจ.เนี่ยนะครับ มีที่มาที่ไปอย่างไรเกิดขึ้นได้อย่างไรเชิญครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
ครับขอบคุณครับคุณวิชาญครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ เกษตรแฟร์เป็นดำริของท่านนายกไพเจนมากสุวรรณนะครับ ท่านคิดเรื่องนี้มาหลายปีแล้วครับแล้วก็ได้ทำให้เกิด เป็นความจริงขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเราจัดที่โคกไร่นะครับปีนี้เป็นปีที่2ก็ได้มีการปรับปรุงการจัดงาน ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น ท่านนายกไพเจนเนี่ยเห็นว่าสงขลาเนี่ยพึ่งพาการเกษตรเรามี GDP ภาคเกษตรหลายหมื่นล้านครับคุณวิชาญครับ ท่านก็อยากที่จะผลักดันเรื่องการเกษตรของสงขลาเนี่ยให้สร้างเศรษฐกิจสงขลาให้มากกว่าเดิม ท่านทำตอนนี้ที่เห็นเป็นรูปธรรมนะครับก็คือว่าท่านก็ตั้งหน่วยงานขึ้นมาหนึ่งหน่วยก็คือกองส่งเสริมการเกษตรนะครับตั้งเมื่อ ปีที่แล้วนะครับก็เริ่มทำงานแล้วครับคุณวิชาญ แล้วก็ต่อมาก็คือ ท่านก็ได้จัดงบประมาณในการสนับสนุนภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับในปี 67-69 เนี่ย ก็ได้บรรจุไปหลายแผนงาน แล้วก็ที่สำคัญที่จะถึงเร็วๆนี้ก็คืองานเกษตรแฟร์และโอท็อปครับคุณวิชาญครับ นายกไพเจนก็สนับสนุนให้การจัดครั้งนี้เพื่อกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจภาคการเกษตรครับคุณวิชาญครับเน้น ที่จะส่งเสริมอาชีพเกษตรกรจริงๆนะครับ บันเทิงอาจจะมีไม่มากนักแต่วิชาการเกษตรนี่มีเต็มที่เลยครับคุณวิชาญครับ
ครับ รูปแบบของงานนะครับกิจกรรมภายในงาน แล้วก็ ส่วนต่างๆโซนต่างๆกลุ่มต่างๆของงานเนี่ยมีอะไรบ้างครับ1 2 3ท่านผู้ฟังจะได้วางแผนในการมาดูมาเที่ยวเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับอบจ.ก็จับมือกับทั้งภาครัฐในกระทรวงเกษตรนะครับภาคเอกชน หลายภาคส่วนและก็ชุมชนนะครับ ก็ประสานงานกันก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด9โซนนะครับ โซนแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ หมอพืชนะครับหมอพืชนี่ก็คือว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรหรือท่านที่ทำการเกษตรนะครับมีปัญหาในเรื่องของการปลูกพืชท่านเอาตัวอย่างพืชที่มีปัญหาถือเข้ามาในงานเลยครับ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดและก็เครือข่ายของสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาเนี่ยจะมีหมอพืชให้บริการนะครับให้คำปรึกษาพร้อมกับ จ่ายยาชีวพันธุ์ไปให้เกษตรกรเอาไปใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชด้วยอันนี้แล้วก็จะมีเรื่องของการที่จะฝึกอบรมให้ผู้สนใจเนี่ยได้ผลิตชีวพันธุ์เป็นการเบื้องต้นนะครับอันนี้เป็นส่วนของหมอพืช แล้วก็ส่วนของหมอดินนะครับทางสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 12 สงขลาและก็เครือข่าย ก็จะมาตรวจดินนะครับเป็นการตรวจสุขภาพดินก็เหมือนกับที่ท่านวิชาญบอกว่าท่านผู้ว่าในสนับสนุนเรื่องของการที่จะพัฒนาดินสงขลานะครับเราก็ประสานงานกับหน่วยงานของกรมพัฒนาที่ดินมาให้บริการตรวจดินเลยครับท่านที่มาชมงานนี่เก็บตัวอย่างดินของท่านนะครับบดให้ละเอียดเอามาตรวจในงานฟรีเลยครับจะได้ผลกลับไปเพื่อการปรับปรุงดินนอกจากนั้นก็มีวิชาการเรื่องดินที่จะทำดินให้อุดมสมบูรณ์นะครับ ก็มีหมอดินหมอพืช ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเรื่องนี้สำคัญมากนะครับต้องขอบคุณคุณวิชาญและทัวร์ทางไทยนะครับในการที่จะ เชื่อมโยงเครือข่ายการท่องเที่ยววันเดียวเที่ยวสงขลาหลายเส้นทางเนี่ยนะครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยส่งเสริมเศรษฐกิจกำลังเติบโตนะครับแต่ว่าชุมชนเนี่ยยังทำการท่องเที่ยวไม่เป็นหรือทำไม่สำเร็จ นะครับมันทีมทางไทยเนี่ยเป็นทีมมืออาชีพก็อยากให้มาปรึกษานะครับว่า จะทำอย่างไรนะครับอาจจะมีการคุยกันในเวทีเสวนาด้วย นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ ความมั่นคงด้านอาหารครับความมั่นคงด้านอาหารนี่คือจะรวมเรื่องพืชเศรษฐกิจเรื่องพืช GI เรื่องพืชอินทรีย์พืช GAP นะครับผลงานของชุมชนเกษตรนะครับสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนและเครือข่ายชุมชนในจังหวัดสงขลาหลายพื้นที่ครับคุณวิชาญ ก็จะเอากรณีตัวอย่างความสำเร็จของ เกือบทุกอำเภอ ในจังหวัดสงขลาเนี่ยมาคุยมาแลกเปลี่ยนมานำเสนอนะครับทั้งในเชิงของสินค้าทั้งในเชิงของข้อคิด นะครับเรื่องนี้ทางสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยเขาก็ร่วมมือกับอบจ.นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องปศุสัตว์ครับปศุสัตว์เนี่ยก็จะเน้นไปที่การเลี้ยงเป็ดเทศนะครับคุณวิชัยครับเป็ดเทศนี่หายไปจากสงขลานานนะฮะบ้านเราก็เรียกเป็ดวานะครับตอนนี้ทางศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์เทพาก็กำลังเพาะอยู่นะครับอบจ.ก็มีความร่วมมือที่จะขยายนะครับให้เป็นอาชีพเสริมให้กับเกษตรกรนอกนั้นก็จะมีวิชาการเรื่องแพะ นะครับเรื่องสัตว์ปีกเรื่องสุขภาพสัตว์ นะครับทางประมงนะครับ สำนักงานประมงจังหวัดสงขลาและเครือข่ายก็ประสานงานชุมชนเอาเรื่องประมงครับไม่ว่าการเลี้ยงปลาการทำประมงทะเล นะครับฟาร์มทะเลแล้วก็เครือข่ายชุมชนที่สร้างผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์น้ำนะครับมาให้บริการมาออกมาให้คำปรึกษา มีเรื่องธุรกิจกาแฟครับกาแฟที่กำลังเติบโตในบ้านเราเป็นอย่างมากนะครับอบจ.สงขลาก็ชวนกลุ่มกาแฟเครือข่ายอำเภอสะบ้าย้อยนะครับหลายกลุ่มด้วยกัน นะครับมานำเสนอกาแฟอัตลักษณ์ของสงขลาเราคือกาแฟสะบ้าย้อยนอกจากนั้นเราก็ประสานงานกับทาง เอกชนนะครับผู้ประกอบการร้านกาแฟที่มีจิตอาสาในการพัฒนากาแฟสงขลานะครับหลายร้านด้วยกันนะครับมานำเสนอมาให้คนที่มาชมงานเนี่ยครับได้รู้ว่ากาแฟดีเป็นอย่างไรนะครับกาแฟอร่อยเป็นอย่างไรกาแฟที่ระดับพรีเมียมนี่เป็นอย่างไรก็จะมีการสาธิตให้ดูการให้ได้ชิมกาแฟดีๆ นะครับ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของทางด้านการนำชุมชนต้นแบบสทิงพระโมเดลของสวพ8ที่ทำในอำเภอสทิงพระนะครับร่วมกับชุมชนชวนชุมชนมานำเสนอการพัฒนาชุมชนต้นแบบ ทางของกรมวิชาการเกษตรก็จะมานำเสนอในเรื่องของการขอรับรองมาตรฐาน GAP มาตรฐานอินทรีย์เรื่องของพืชไร่ นะครับ เรื่องชันโรงก็เป็นเรื่องเด่นนะครับทางมหาลัยหาดใหญ่นะครับและก็ทางชุมชนเมื่อเช้าผมก็ได้รับโทรศัพท์จากชุมชนของสงขลาเหมือนกันว่าจะนำเสนอเรื่องชันโรงก็ถือว่าเป็นเรื่องเด่น ในงานนี้นะครับคุณวิชาญเราก็จะมีผลิตภัณฑ์เด่น ซึ่งจะได้ทำการรวบรวมผลิตภัณฑ์เด่นของสงขลาทั้งหมดนะครับที่มาร่วมกับอบจ.ในการออกงานครั้งนี้ผมว่าไม่น้อยกว่า100รายการสินค้านะครับเราจะทำบูธ1โซนที่จะให้คนมาชมงานได้เห็นว่าสินค้าที่ดีของสงขลาจากภาคการเกษตรนี่มีอะไรบ้าง นะครับ ก็เป็น นอกจากนั้นก็จะเป็นร้านค้าครับคุณวิชาญตอนนี้มีร้านค้า100 กว่าร้านนะครับคุณวิชาญที่เป็นวิสาหกิจชุมชนนะเป็นผู้ผลิตสินค้าเองนะครับเป็นสินค้าด้านการเกษตรขอเรียนว่างานนี้เราจะเน้นเรื่องภาคเกษตรเป็นหลักนะครับ และก็มีภาคบันเทิงนะครับภาคบันเทิงมีการประกวด ของเทพีเกษตรนะครับ มีการนำเสนอในเรื่องของการเสวนาภาควิชาการนะครับที่จะให้ข้อคิดกับผู้มาชมงาน มีร้านจำหน่ายสินค้ามีดนตรีซึ่งปีนี้เราเน้นมาที่การสนับสนุนดนตรีโรงเรียนของจังหวัดสงขลานะครับเป็นนโยบายของท่านนายกไพเจต นะครับก็พอสรุปในเรื่องของการจัดงานนะครับที่เป็นบูธต่างๆก็ประมาณนี้ครับคุณวิชาครับ
ครับผมท่านผู้ฟังครับในงานเกษตรแฟร์อบจ.สงขลาเนี่ยจะมี ทัวร์ ทางไทยนะครับจะไปเชิญชวน เขาเรียกว่า ชุมชนท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับมา ออกงานด้วยนะครับมาร่วมกันทำกิจกรรมด้วยใครอยากจะมาปรึกษาใครอยากจะมาขอคำแนะนำ เรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยได้เลยนะครับ ท่านผู้เชี่ยวชาญมองการท่องเที่ยวชุมชนที่ ทัวร์ทางไทยกำลังทำอยู่ในขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ความคิดผมก็คือว่าจังหวัดสงขลา ขออนุญาตว่า น่าจะเอาประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดสงขลาอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ให้เป็นวาระสงขลาเพราะว่าการท่องเที่ยวที่มันสร้างเศรษฐกิจและเป็นการลงทุนที่มีต้นทุนธรรมชาติ ชุมชนไม่ต้องลงทุนมากเพียงแต่ว่ามาจัดกระบวนการโดยมืออาชีพ นะครับเหมือนกรณีตัวอย่างวันเดียวเทศสงขลาที่ทางทัวร์ทางไทยร่วมกับชุมชนทำอยู่ นะครับธุรกิจนี้เติบโตเนื่องจากว่าแนวคิดที่ทำอยู่เป็นแนวคิดของการท่องเที่ยวที่จะไปพัฒนารากฐาน ของชุมชนนะครับเพื่อให้ชุมชนมีความเตรียมพร้อมให้ท้องถิ่นมีการเตรียมพร้อมหลังจากนั้นก็มีการ เชิญชวน นักท่องเที่ยวที่สนใจจะไปเที่ยววิถีทางเกษตรวิถีทางวัฒนธรรมวิถีชุมชนเนี่ยผมว่าต้องผลักดันให้เป็นยุทธศาสตร์ปรากฏอยู่ในยุทธศาสตร์การพัฒนา ของหน่วยงานไม่ว่าอบจ.นะครับไม่ว่าจังหวัด นะครับโดย ต้องร่วมกันนะครับซึ่งจะต้องใช้งบประมาณในการที่จะมาพัฒนา เพื่อเตรียมความพร้อมพื้นฐานนะครับถ้าสงขลาทำได้เนี่ยนะครับผมว่าตอนนี้ถ้าให้ผม ประมาณผมว่าแค่เริ่มไม่ถึง 20% ของศักยภาพสงขลาที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนเลยครับ ยังทำได้อีกเยอะแยะมากมายซึ่งจะต้องคุยกันครับคุณวิชาญ
ครับครับขอบพระคุณท่านผู้เชี่ยวชาญทัศทาวินสรุโนนะครับที่ เข้ามาร่วมพูดคุยนะครับแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนสงขลาเตรียมไปเที่ยวงานเกษตรแฟร์อบจ.สงขลานะครับวันที่29วันที่30กรกฎาคมและ30มิถุนาแล้วก็1-2กรกฎาคมที่จะถึงนี้ท่านผู้ฟังครับขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณวิชาญสวัสดีครับ